All New Mazda CX สามสิบ ยนตกรรม Crossover เอส ยู วี Generation ที่ เจ็ด ที่ได้รับการการันตีระดับโลกด้วยรางวัล หนึ่ง ใน สาม รถยนต์ยอดเยี่ยมของโลกปี สองพันยี่สิบ ค่ะ All New Mazda CX สามสิบ ราคาเริ่มต้น เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง สอง ปี ฟรีฟิล์ม Hi-Kool มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ฟรีประกันตัวรถ ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล ฟรีค่าแรงเช็คระยะ ห้า ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลค่ะ